รอดมาได้ไง เกงอกไฮเบอร์สามเวียดนาม เล่นมาทั้งชีวิต แทบไม่เคยโดนใบเหลือง เกงอกไฮ แข้งเบอร์สามทีมชาติเวียดนาม ที่สาวมาใส่หน้าธีราทรเล่นมาทั้งชีวิต โดนใบเหลืองไม่ถึงสิบใบ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง หรืออาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศ โดยในนัดแรกที่ทำการแข่งขันกันที่สนามมีดินสเตเดียม ทัพช้างศึกทีมชาติไทย บุกไปเสมอดาวทอง ทีมชาติเวียดนาม สองต่อสอง โดยเกมดังกล่าว มีประเด็นดราม่าในช่วงครึ่งแรก เมื่อเวียดนามเสียฟรีคิก แล้วเกงงอกไฮเบอร์สาม กองหลังเวียดนามเกิดอาการหัวร้อน ไปผลักอกธีราทรบุญมาทัน กัปตันทีมชาติไทยถึงสองครั้ง และสาวมาใส่หน้าธีราทรก่อนจะโดนใบเหลืองไปในที่สุด สำหรับใบเหลืองดังกล่าว เป็นใบเหลืองใบที่เก้าของเกงอกไฮ และแข้งรายนี้ไม่เคยโดนใบแดงตลอดการเล่นให้ทีมชาติเวียดนาม ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันลงสนามไปแล้ว ห้าสิบแปด เกม ยิงไป สี่ ประตู กับอีก สอง แอสซิสต์ โดยในยุคของปาร์คฮังซอ เขาได้รับลงสนามมากถึง สี่สิบห้า ครั้ง ไม่ได้เห็นบ่อยๆ เกงอกไฮเบอร์สามเวียดนาม ห้ามเพื่อนปะทะทีมชาติไทย แฟนช้างศึกอึ้ง เกงอกไฮเบอร์สามทีมชาติเวียดนาม ห้ามเพื่อนปะทะทีมชาติไทย ในเกมอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิง หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวบราซิล เชื้อสายเยอรมัน มีคิวนำทีมเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ต้อนรับการมาเยือนคู่รักคู่แค้นอย่างดาวทองทีมชาติเวียดนามที่มีปาร์คฮังซอ เทรนเนอร์ชาวเกาหลีใต้ กุมบังเหียน ในศึก เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนัดสอง เกมดังกล่าว ในช่วงครึ่งแรก ในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยขึ้นนำทีมชาติเวียดนาม หนึ่งต่อศูนย์ จากลูกยิงของธีราทรบุญมาทัน กัปตันทีมชาติไทย หลังจากนั้นในนาทีที่ สามสิบ ศศลักษณ์ไหประโคน แบ็กตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ล้มลงไปทับวูวันตันทำให้แข้งเวียดนามกูเข้าไปโวยทีมชาติไทยก่อนที่เกงอกไฮ เบอร์สามกองหลังเวียดนาม ที่สาวมาใส่หน้าธีราทรเมื่อเกมที่แล้วเข้ามาห้ามเพื่อนๆไม่ให้ปะทะกับทีมชาติไทย